ค่ะสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ที่รักทุกคนนะครับก็พบกันสัปดาห์ที่ห้านะครับ ก็ครั้งก่อนเราเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ อารายรับรายจ่ายการใช้เงินซื้อสิ่งของจำเป็นใช่ไหมแล้วก็อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับ เงินเกี่ยวกับอะไรเขาเรียกเนี่ย หน้าที่ของเงินเบื้องต้น ความหมายของเงินการออมอะไรพวกนี้ครับเรารวมหมดแล้วในในสองสัปดาห์ก่อนคราวนี้ครับสัปดาห์นี้เราจะมาทำแบบฝึก หรือแบบทดสอบนะครับวัดผลการเรียนรู้ว่าที่เราเรียนมาสองงานเนี่ยเขาจะมีแบบฝึกเพื่อวัดผลการเรียนรู้ดูว่าเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจผ่านไหมผ่านในที่นี้ก็คือแบบฝึกในหน้านี้เนี่ยหน้านี้จะง่ายๆแค่ทำแบบฝึกเธอแค่วงกลมครับในแบบฝึกหน้าห้าสิบเก้า อ่าวงกลมแต่ว่ามันมีเกณฑ์อยู่คือนักเรียนต้องผ่านครึ่งหนึ่งก็คือได้อย่างน้อยห้าคะแนนเป็นอย่างต่ำนะถ้าเกิดใครที่ได้ไม่ถึงห้าเนี่ยครูก็จะตรวจแต่ข้อที่ถูกให้ส่วนข้อไหนที่ยังผิดครูก็จะไม่เฉลยให้ให้เธอกลับไป ตอบมาใหม่แล้วส่งใหม่ครูจะให้จนกว่าจะผ่านอ่าคราวนี้ครับมันมีข้อยากอยู่ สองข้อครูก็เลยอยากจะช่วยของช่วยพวกเราสำหรับคนที่ดูคลิปนะถ้าเธอดูคลิปเนี่ยเธอจะรู้ว่าครูช่วยเธอสองข้อถ้าแบบว่าเธอทำอีกแค่สามข้อสี่ข้อห้าข้อก็ผ่านแต่โดยส่วนมากแล้วแทบไม่มีใครตกเลยนะผ่านหมดได้เจ็ดได้แปดได้เก้าได้สิบกันหมดเกือบทุกคนเลยเพราะว่าเราเรียนเนื้อหามาแบบดีแล้วอ่ามีพื้นฐานดีแล้วเหลือแค่มาตอบคำถามอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาครูแจ้งวัตถุประสงค์ก่อนนะ เอ่อ เดี๋ยวครูหาไม้ชี้ครูก่อน อ่าเจอแล้ว อ่าครูแจ้งวัตถุประสงค์นะครูอัดคลิปวันจันทร์ ที่ยี่สิบเก้าอ่าเมื่อนักเรียนเรียนจบเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยนักเรียนจะมีความรู้ความสามารถต่อไปนี้ครับอธิบายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนนี่คือเรื่องเก่าที่เราเรียนไปแล้ว และก็อธิบายหน้าที่เบื้องต้นของเงินนี่ก็คือเรื่องเดิม คราวนี้ครับมันเป็นเรื่องเดิมสองตัวที่เราเรียนไปครั้งก่อนในแบบฝึกครั้งก่อนจำได้ไหมอ่าแต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามสิบข้อเพื่อวัดผล อ่าเพื่อวัดผลการเรียนรู้ที่เธอเรียนผ่านมาเนี่ย เธอมีความรู้ความเข้าใจระดับไหนผ่านไหมผ่านเกณฑ์ไหมเกณฑ์ก็คือต้องผ่านครึ่งสิบข้อก็ได้ห้า ห้าข้ออ่ามาดูข้อแรก นี่ครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งข้อหกมานะที่เหลือเธอต้องทำเอง ในหนังสือแบบฝึกหน้าห้าสิบเก้าอ่ามา วงกลมล้อมรอบตัวเลขตามคำตอบที่ถูกต้อง ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจอันนี้เรียนแล้ว ถ้าเกิดเธอย้อนกลับไปเมื่อแบบฝึกที่แล้วเองที่เขาบอกว่าหน้าที่ของเงินมีอยู่สามอย่างจำได้ไหมอ่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนถูกต้อง อ่า เป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้า อ่า อันนี้ อันนี้ก็ถูกต้อง เป็นเครื่องมือรักษามูลค่าสินค้าก็ถูกต้อง เป็นเครื่องแสดงฐานะของผู้ใช้เงินเออแสดงว่าใครมีเงินมากนี่แสดงฐานะเหรอ ใช่ไหม ใช่หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจไหม ไม่ใช่ อ่างั้นก็ตอบข้อนี้ครับวงกลมเลย อ่า โอเค ต่อไปมาดูข้อหก การออมเงินสอดคล้องกับหน้าที่ของเงินข้อใด ข้อนี้ยากหน่อย ครูก็เลยยกตัวอย่างข้อนี้ ส่วนข้อที่เหลือนี้ง่ายมาก เธอทำเองได้ อ่า มาดูครับ การออมเงินสอดคล้องหน้าที่ของเงินข้อใดหนึ่งเป็นมาตรฐานในการวัดค่า อ่าสองเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน อันนี้ถูกต้องแล้วสามเป็นเครื่องมือรักษามูลค่าสินค้า อันนี้ก็ถูกแล้ว สี่เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้า อันนี้ก็ยังไม่ใช่ เราออมเงินแล้วไปชำระหนี้ภายหน้านี้ไม่ไม่ไม่ถูก อ่า ข้อที่ถูกครับข้อนี้ ข้อหนึ่งเป็นมาตรฐานในการวัดค่ายังไง อ่าครูยกตัวอย่างนะ สมัยก่อนตอนครูแต่งงาน เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ก็ครูก็ซื้อทองครูจำได้เพื่อใช้ไปขอเมียนี่แหละ <laughs> ทองนั้นครูซื้อบาทหนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ผ่านมาเจ็ดปีครับ ทองก็ยังอยู่นะ ทองก็ยังอยู่ อ่าครูยังเก็บไว้อยู่แต่ครูไม่ชอบใส่ อ่าหมื่นแปดพันบาท แต่ผ่านมาเจ็ดปีครับ ตอนนี้เนี่ยหมื่นแปดครูเอาเงินเนี่ย ไปเก็บเอาไว้ตรงนั้น ออมพูดง่ายๆครูออมโดยการซื้อทองไว้นึกออกไหมพอผ่านมาตอนนี้เธอว่าทองบาทกี่บาท ทองบาทหนึ่งตอนนี้สองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดเห็นไหมมันเพิ่มมาเกือบหนึ่งหมื่นบาทเลย อ่าผ่านไปเจ็ดปีครับ เงินจากที่เคยออมเอาไว้ด้วยการซื้อทอง หนึ่งหมื่นแปดพันบาท กลายเป็นสองหมื่นเจ็ดพันบาท เพิ่มมา เก้าพัน เลย ถ้าเกิดเธอฝากธนาคารก็ยังได้น้อยกว่านี้ เห็นไหมดังนั้นเนี่ยการออมเงินครับก็เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเงินอย่างหนึ่งครับ หมายว่าเราฝากธนาคารก็เหมือนกันครับ ว่าเราได้ดอกเบี้ยเราออมไว้เท่านี้ ระยะเวลาผ่านไปเท่านี้ได้เงินเพิ่มมาเท่านี้อ่าแต่ว่าทองในสมัยก่อนที่เราเห็นกันได้ว่าเหมือนกับครูเนี่ยตอนสมัยพ่อแม่ครูยังเด็กเนี่ยครูถามพ่อแม่ว่าทองบาทหนึ่งกี่บาทห้าร้อย อ่าห้าร้อยแต่พอมาสมัยนี้เห็นไหมแสดงว่า ทองเนี่ยหรือเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงครับมันมันเป็นมาตรฐานในการวัดค่า ของชีพที่สูงขึ้นได้นั่นเองพูดง่ายๆเงินเป็นมาตรฐานในการวัดค่าของชีพอ่าเหมือนข้าวแกงแต่ก่อนกี่บาทจานกี่บาทอ่าสมัยครูตอนครูเรียนเนี่ยตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยสิบบาทเองสิบห้าบาทเองแต่สมัยนี้สี่สิบเห็นไหมนี่ก็คือ การออมเงินก็เกี่ยวข้องกับมาตรฐานในการวัดค่าเงิน โอเคนะอ่าที่เหลือเธอก็ทำเองมา ที่เหลือ เราก็ทำเองอีกสิบข้อ นี่ อ่า นี่สิบข้อหน้า หน้าห้าสิบเก้านะ ข้อหนึ่งนี้ครูก็เฉลยไปแล้ว กับข้อหกครูเฉลยไปแล้ว คราวนี้ก็เหลือง่ายๆ อ่า เธอก็อ่านครับ อ่า คราวนี้เธอดูตรงนี้ นี่ครูบอกแล้วว่า ตั้งใจอ่านคิดก่อนตอบครับ เต็มสิบต้องผ่านห้าข้อนะครับเด็กๆนะให้นักเรียนตั้งใจอ่าน ครูช่วยไปสองข้อแล้ว เธอทำให้ได้อีกสามข้อครูว่าไม่ยากแล้ว ให้ดีครับ ให้ได้แปดได้เจ็ดได้แปดได้เก้าได้สิบไปเลย เพราะข้อที่ยากนี้ครูช่วยเรามาแล้ว โอเคนะ งั้นคลิปนี้ก็สั้นๆหน้า คลิปนี้ก็แค่ทำแบบฝึกวัดผลการเรียนรู้จากสองหน่วยที่เราเรียนจบมา โอเค งั้น อ่าครูขอจบการอัดคลิปวิดีโอ YouTube การสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ